เทคนิคการเล่นตัวโซโลนะครับเดี๋ยวผมบอกก่อนที่จะเริ่มเลยนะก็คือในการตีธรรมดาก่อนนะครับกด 1 2 หลังจากนั้นนะครับ 1 และค้าง เท่ากับว่า 1 ชุดจะตีอยู่ 4 ชุดนั่นเองอ่ะเอาใหม่นะตี 4 ฮิตนะครับทั้งหมดนะ 1 2 1 ค้าง เป็นประมาณนี้อันนี้คือในการตีนะครับเพราะว่ามีหลายคนถามมาแล้วก็ไม่ทราบเดี๋ยวอันนี้ผมลองตีให้ดูนะครับ รอให้มันขึ้นมาก่อน เนี่ยประมาณนี้1อ้าวโดนอีก 1 2 แล้วก็ 1 ค้าง นะครับเป็นประมาณนี้ส่วนต่อมานะฮะเทคนิคของโซโลผมอยากให้เข้าใจแต่หลายๆคนก็น่าจะทราบอยู่แล้วก็คือระยะในการตี ของ เวลากด 1 และค้างเนี่ยมันตีไกลได้ถึงประมาณนี้ อันนี้คือระยะของมันนะครับดังนั้นผมเลยอยากให้เข้าใจว่ามันสามารถข้ามฟากได้เลยนะทีนี้เดี๋ยวดูใหม่นะครับสำหรับระยะอย่างเงี้ยโดนครับนี่โดนเลย เห็นป่ะระยะมันไกลมากนะครับอันดับต่อมานะครับในส่วนของ skill ที่ 1 สมมุติว่าเรายังไม่ต้อง ให้มันทำการโฟกัสก่อนเรายังไม่ต้องให้มันโฟกัสนะเดี๋ยวผมฆ่าก่อน โอเค ฆ่าอีกตัวแป๊บนึง ปึ๊บ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมากะระยะนะครับว่าระยะมันอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ เนี่ยพอวิ่งมาจะโดนก่อนไหมเนี่ย โอเคมาละ เนี่ยใช้เลย เห็นป่ะคือเราไม่ต้องรอให้มันถึงระยะที่เราสามารถโฟกัสได้ครับแต่ว่าขอแค่เราหันไปด้านนั้นอ่ะและใช้ skill 1ไปที่ด้านนั้น มันก็จะโดนเหมือนกันนะครับก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์อาจจะมาน้อยๆไม่เยอะนะครับเพราะเทคนิค สำหรับตัวโซโลมีแค่นี้นั่นเอง ย้ำให้ดูอีกทีนะตี 1 2 แล้วก็ 1 ครั้ง นะครับอันนี้คือของตัวโซโลนะมีเพียงเท่านี้ครับ